นะคะ เราก็ได้เรียนความรู้ทางด้านการแช่เยือกแข็งแล้วก็การทำละลาย โดยพื้นฐานไปพอสมควรแล้วนะคะครูจะอยากจะ นำเสนอเรื่องของ Digital Disruption สักนิดนึงนะคะเพื่อให้เราสามารถปรับตัวเข้าสู่โรงงานอาหารในยุค Digital Disruption นะคะ เราอาจจะมองว่า เทคโนโลยี IT Network ต่างๆเนี่ยนะคะหรือ Automation เนี่ยจะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่ครูขอบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ไกลตัวนะคะเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาได้ขยับตัวเอาพวก Automation มาใช้งานแล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ปรับตัวเนี่ยนะคะเขาก็ตามโลกไม่ทันเพราะว่าบริษัทในถ้าคุณจะแข่งขันระดับโลกได้เนี่ยเขาก็มุ่งไปสู่ Digital Disruption แน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาลองดูภาพของว่าอาหารแช่เยือกแข็งนะคะถ้าคุณจะเข้าสู่ โรงงานอุตสาหกรรมด้านอาหารแช่เย็นแช่เยือกแข็งเนี่ยนะคะ ในมุมมองของการนำ Digital Disruption มาใช้เนี่ยองค์ความรู้อะไรที่มันมีความจำเป็นที่คุณสามารถที่จะองค์ความรู้นี้นะคะไปช่วยพัฒนาโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร ให้มันมีความเป็นดิจิทัลมากขึ้นนะคะเพื่อให้โรงงานเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาอย่างยั่งยืนก้าวไปกับโลกที่มันทันยุคทันสมัย ในตอนนี้ได้นะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราก็ครูเกริ่นมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะว่าอาหารแช่เย็นและแช่เยือกแข็งหรือเทคโนโลยีแช่เย็นและแช่เยือกแข็งเนี่ยเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในตลาดแน่นอนนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างเป็น minimal processed food ที่ ให้มุมมองของการมีสุขภาพดีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอาหารที่ผู้บริโภคยังต้องการอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าอาหารแช่เย็นและแช่เยือกแข็งเนี่ยมันต้องมีการดูแลตั้งแต่ farm to fork เลยเพื่อให้ได้คุณภาพดีนะ shelf life นานนะคะแล้วก็การดูแลเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ต้องการที่มีค่าใช้จ่ายต่ำนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอา IT นะคะโดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่โอ้วุ่นวายอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะมี Impact สูงมากเลยนะคะทำอะไรทุกคนรู้ไปหมดเลยนะคะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องผสมผสานสิ่งเหล่านี้เอาเทคโนโลยีที่มีอยู่เนี่ยค่ะมาช่วยในอุตสาหกรรมอาหารนะคะอันนี้เราก็จะครูจะอธิบายว่ามาช่วยในอุตสาหกรรมอาหารแช่เยือกแข็งอย่างไรนะคะ จะชี้ยกประเด็นให้เป็นตัวอย่างนะคะ โดยมุมมองแล้วเนี่ยนะคะทั้ง Food Chain เนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะตั้งแต่ Farm to Fork เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะคะแน่นอนในทั้ง chain เนี่ยมันก็ต้องมีจุดที่มีการใช้ robot นะคะ หุ่นยนต์ต่างๆเข้ามาช่วยซึ่งก็เป็นฮาร์ดแวร์ถูกไหมคะแล้วก็แน่นอนเขาก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการใช้ wireless satellite คือการสื่อสารกันระหว่างหุ่นยนต์การสื่อสารกันระหว่างคอมพิวเตอร์นั้นเป็น wireless มากขึ้นใช้ดาวเทียม satellite มากขึ้นนะคะซึ่งทำให้ว่าอยู่ที่ไหนในโลกก็สื่อสารได้อยู่ที่ไหนในโลกก็สั่งให้เครื่อง freezer ทำงานหยุดทำงานแก้ไขการทำงานได้แล้วก็อยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถได้รับข่าวสารระหว่างกระบวนการผลิต ได้บนมือถือก็ได้นะคะจริงๆก็ไม่ใช่แค่ระหว่างกระบวนการผลิตตั้งแต่ Farm to Fork เลยเราได้ข้อมูลบนปลายนิ้วเราเลยอยู่บนมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถที่ทั้งมอนิเตอร์นะคือ ดูติดตามดูนะคะหรือแม้แต่ควบคุม control นะคะแก้ไข นะคะ ได้ผ่านมือถือ และระบบดิจิตอลต่างๆนะคะ แล้วก็แถมยังพวก digital Data มันก็เก็บไว้เป็น Big Data ให้เรามาวิเคราะห์ภายหลังเพื่อการปรับปรุงที่มีประสิทธิภาพนะคะเพราะว่า digital Data ที่มันเก็บเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ bias มันก็เก็บโดยเซ็นเซอร์เก็บโดยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยข้อมูลที่เก็บก็จะน่าเชื่อถือแล้วก็เอามาประเมินได้อย่างเรียลไทม์นะคะนั่นคือความคาดหวังของโรงงานอุตสาหกรรม จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่โรงงานอุตสาหกรรมอาหารก็ทุกๆโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีระบบการเอา robot เอา Wireless Satellite เอา Big Data Analysis มาเป็นเครื่องมือในการให้เกิดระบบ Automation ทั้ง System เลยนะคะ ทีนี้ก็แน่นอน Human Skill เนี่ยนะคะ แล้วจะเหลืองานอะไรให้มนุษย์นะคะมนุษย์ก็จะต้องพัฒนาตัวเองนะคะให้ทำงานในจุดต่างๆเหล่านี้ได้นะคะเช่นคุณจะสร้าง robot ไหมล่ะสร้าง robot มาเสร็จแล้ว robot เป็นฮาร์ดแวร์คุณจะให้ robot มันทำงานดังที่ใจคุณคิดคุณก็ต้องพัฒนาซอฟต์แวร์มาสั่งการ robot ถูกไหมคะคุณมี Big Data คุณก็ต้องมีมนุษย์ว่า สอนมันว่ามันจะวิเคราะห์ analyze data เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรนะคะอันนั้น มนุษย์ก็ยังมีหน้าที่การงานได้อยู่แต่ว่าก็จะต้องมี skill เหล่านี้เพิ่มเติมนะคะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่ในสาขาไหน จะเป็น food science หรือเป็นสาขาอื่นนะคะ คุณก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เราต้องกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ทางด้าน IT ทางด้าน Big Data ทางด้าน Wireless ทางด้าน Digitized Data นะคะ เราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ อย่ากังวลเลยว่า อุ๊ยทำไมคุณจะต้องเรียนทุกคนค่ะ ทุกคนทุกสาขาต้องเรียนเพิ่มเติมในส่วนของ Digital Disruption ตรงนี้ทั้งนั้นนะคะ เพราะทุกคนถูก disrupt หมดนะคะ ถ้าคุณไม่เรียนเนี่ย คุณก็จะตกรถนะคะ ความรู้พื้นฐานทางด้าน Food Science นี่ก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ แต่ว่าความรู้ทางด้าน IT เนี่ยก็จำเป็นมากนะคะ ก็จะทำให้คุณอยู่รอดในโลกของ IT โลกของดิจิทัลต่อไปในอนาคตได้นะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่านะคะองค์ความรู้อะไรที่จำเป็นที่เกี่ยวกับ การที่จะเอาไปใช้งานนะคะในระบบ IT ในระบบดิจิตอลนะคะ อย่างที่ครูบอกค่ะว่าโรงงานเขาก็จะมีการซื้อเครื่องจักรที่มัน smart ใช่ไหมคะ เป็น automation แต่ว่าการสั่งการก็ต้องการองค์ความรู้เพื่อที่ไปทำซอฟต์แวร์นะคะครูจะชี้ประเด็นอันหนึ่งองค์ความรู้หนึ่งที่สำคัญมากเลยที่คุณจะต้องรู้เพื่อที่ว่าจะได้ไปช่วย operate นะคะในโรงงานที่เขาเป็น digital world ไปแล้วนะคะ ก็จะถ้าคุณมีความสามารถเหล่านี้คุณก็จะสามารถทำงานในโรงงานที่มี smart machine อะไรอย่างนี้ได้นะคะ สิ่งอันนึงเนี่ยที่ครูเห็นแล้วมีความสำคัญนั่นก็เช่นนะคะ การที่คุณสามารถทำ process optimization ด้วย การคำนวณ heat transfer นะคะ ที่คุณเรียนใน วิชาที่อาจารย์วิรเชษฐ์หรืออาจารย์สายพินสอนนะคะ มันสำคัญยังไงนะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องสามารถทำนายอุณหภูมิของอาหาร เช่นอาหารแช่เยือกแข็งนะคะอันนี้เป็นชิ้นอาหารสีแดงที่ตอนแรกมีอุณหภูมิสูงอยู่ และเข้าแช่เข้าไปใน chamber ที่มีอุณหภูมิเย็นก็จะเป็นสีฟ้า อุณหภูมิสูงก็จะเป็นสีแดงนะคะและผิวหน้าก็จะเริ่มตอนแรกมันแดงทั้งชิ้นนะคะ พอเข้าไปอยู่ในห้องเย็นแล้วผิวก็จะเริ่มเย็นและก็เย็นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะนะคะ จนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะคะ ซึ่ง ถ้าคุณสามารถทำเช่นนี้ได้นะคะ คุณสามารถทำนายได้ว่า อุณหภูมิของอาหารจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยนะคะ คุณก็ใช้องค์ความรู้นี้เนี่ยไป control ระบบ freezer ที่มันเป็น automation ได้นะคะ เพราะว่าทำไมจะต้องคำนวณได้ เพราะว่า เครื่องจักรหุ่นยนต์หรือคอมพิวเตอร์ค่ะ มันคุยกันได้ด้วยตัวเลขนะคะ มันไม่ได้คุยด้วยคำพูดเหมือนภาษาพูดของคนเรานะคะ ฉะนั้นจะสั่งงานอะไรเขาเนี่ยก็ต้องสั่งงานเป็นสมการคณิตศาสตร์เป็นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ฉะนั้นเราจึงจะต้องสามารถคำนวณได้ว่าอุณหภูมิของอาหารเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราใช้อุณหภูมิห้องเย็นเท่ากับ-40อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำการอย่างที่ครูบอกเราทำการคำนวณ นะคะ heat transfer ภายในชิ้นอาหารได้ เราก็จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราทำการแช่เย็นตัวลูกพีชนะคะ เรายังไม่ต้องทำการทดลองจริง เราสามารถที่จะคำนวณ simulate อุณหภูมิของลูกพีชตัวนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ระหว่างการแช่เย็น สมมติลูกพีชเนี่ยมีอุณหภูมิเริ่มต้นที่ 30 องศาซีนะคะ แล้วเราเอาลูกพีชเนี่ยใส่ลงไปในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ 3 องศาซีแน่นอนอุณหภูมิลูกพีชต้องลดลง แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันลดลงเป็น pattern อย่างไรนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ทฤษฎีของ heat transfer นั้นมาคำนวณได้นะคะ โดยที่เราก็บอกเราก็ใส่ตัวแปรเข้าไปว่าอุณหภูมิของตู้เย็นนะ อุณหภูมิ 3 องศาซีนะ คะ แล้วก็มีค่า convective heat transfer อยู่ที่ 75 วัตต์ per เมตรกำลัง 2 องศาซีนะคะ แล้วก็ลูกพีชเราเนี่ยมีขนาดประมาณ3เซนติเมตรนะคะแล้วเราอยากรู้เราสามารถ simulate อุณหภูมิที่จุดต่างๆของลูกพีชได้เลยตั้งแต่ center ที่จุด 0 1 2 3 4 ถึงที่ผิวนะคะ เราก็มาดูว่าอุณหภูมิ center แทนด้วยอุณหภูมิที่ผิวเนี่ยจะลงเร็วสุดก็คือเส้นสีเขียวนี้นะคะ ที่ผิวคือตำแหน่งที่ 4 เนี่ยคือเส้นสีเขียวนะคะ สีฟ้าก็คือ 3 2 นะคะแล้วก็ 1 2 สีแดง 1 คือสีม่วงค่อนข้างติดกันกับสีน้ำเงินบนที่ center นะคะ center ก็อุณหภูมิก็จะลดลงช้าที่สุดค่ะ พอเราใช้ heat transfer เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะรู้ pattern ของอุณหภูมินะแกน y เป็นอุณหภูมิ แกน x เป็นเวลา อุณหภูมิของลูกพีชจะลดลงตั้งแต่ 30 องศาลงมาเรื่อยๆนะคะ จนใจกลางถึง 4 องศา ถ้าตามกฎแล้วเราบอกว่าโอเค ถ้าเราทำการแช่เย็นเนี่ยนะคะ ใจกลางต้องถึง 4 องศาถึงจะเอาอาหารออกจากเครื่องแช่เย็นได้แล้วก็ไปเก็บนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราสามารถรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ ถ้าเราจะ freeze ที่ 3 องศาซีนะ มันใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาลูกพีชออกจากเครื่องได้ ถ้าเราคำนวณไม่ได้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะนะพอเราคำนวณได้ปุ๊บเราก็จะไปสั่งคอมพิวเตอร์เรานะคะว่า เครื่อง freeze เครื่อง refrigerator เครื่องแช่เย็นของเราเนี่ยนะคะว่า ถ้ามันเป็น automation เราก็ใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปสั่งว่า ถ้าลูกพีชมาที่อุณห ขนาด 3 เซนนะ อุณหภูมิเริ่มต้น 30 นะอ่ะให้คุณตั้งเซตตัวเองตัว freezer ตัวเนี้ยตัว refrigerator ตัวเนี้ยให้ตั้ง 3 องศา โดยความเร็วลมทำให้เกิดค่า H ที่ 75 วัตต์ per เมตรกำลัง2องศาซีนะ แล้ว freeze ไป 4 ชั่วโมง ก็หยุดก็สายพานก็เลื่อนออกมาได้ นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณสามารถทำการคำนวณได้ คุณก็สามารถสร้างซอฟต์แวร์ไปคุมเครื่อง แช่เยือกแช่เย็นของคุณที่มันเป็นอัตโนมัติได้ถูกไหมคะ คือเครื่องมันอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณไม่รู้คุณไม่ได้programming มันว่าเออให้มันทำงานที่อุณหภูมิไหนยาวนานเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่อัตโนมัตินะคะ ฉะนั้นคุณต้องคำนวณได้นะคะ แล้วบอกอ้าวแล้วคำนวณได้ที่ขนาด3เส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้เสมอหรอหรืออุณหภูมิเริ่มต้นเท่านี้หรอ เพราะว่าลูกพีชที่เข้ามามันก็ไม่เท่ากันนะนะคะ อุณหภูมิก็ไม่เท่ากันนะ ขนาดก็ไม่เท่ากันนะ อ้าว ก็ในเมื่อคุณมีซอฟต์แวร์อยู่ มันก็สามารถคำนวณ real time ได้ มันก็กำหนด freezing time ใหม่ได้ทันทีนะคะสมมุติครูยกตัวอย่างอันถัดไปให้ดู อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราบอกว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าลูกพีชเรามีขนาดเท่าเดิมนะ แต่ว่ามี อุณหภูมิก็เท่าเดิม ขนาด 3 เซนนะ อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ 30 องศาซีเหมือนกัน แต่บอกว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากจะผลิตให้เร็วขึ้นนะคะนะทำการแช่เย็นลูกพีชให้เร็วขึ้น คอมพิวเตอร์มันก็สามารถคำนวณได้ว่าอ๋อเราลองใช้อุณหภูมิของตู้เย็นอยู่ที่-1องศาซีซิแล้วสามารถลดความเร็วลมเหลือ 7.5 ก็พอนะคะ แล้วก็ลอง run ดู โอ้ พอ run simulation ออกมา โอ้ ถึง 4 องศานี้ใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง 35 นาทีเอง นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เลย ฉะนั้นมันก็กลายเป็น ระบบ automation ที่ฉลาดเลยว่าอ๋อถ้าเกิดว่าคุณอยากลดระยะเวลาในการแช่เยือกแข็งในการแช่เย็นลูกพีชให้ถึง 4 องศานะ ถ้าเราใช้ตัว freezer อุณหภูมิ-1องศา มันก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 35 นาทีนะคะ ก็รู้ได้ทันทีเลยนะคะการทำนายอาจจะมี การเบี่ยงเบนบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถใช้เสริมด้วย safety factor บวกว่า บวก freezing time ไปอีกสัก 10% จากการคำนวณคุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณคำนวณไม่ได้คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องสามารถให้ เครื่อง automation นั้นน่ะมันปรับไปที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ละทีนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณสามารถที่จะเอาไปใช้งานกับโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาเป็นระบบ automation นะคะ คุณก็สามารถออกแบบซอฟต์แวร์ที่ สามารถที่จะควบคุมให้ระบบ automation มันทำงานมีความฉลาดมากขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะว่า สมมุติบอกว่าไม่พอใจ นะคะแช่จาก4ชั่วโมงมาเป็น2ชั่วโมงครึ่งก็ยังไม่ดี ลองคำนวณให้หน่อยซิว่า จะสามารถผลิตได้เร็วขึ้นอีกไหมโอ้อันนี้เขาก็ลองนำเสนอมาว่า สัก35นาทีเป็นไงถ้า35นาทีเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนจากว่า จะใช้ที่ freezer ที่อุณหภูมิ -1 องศาแล้วก็ทำความเร็วลม โดยมีค่า h เท่ากับ 75 นะเพราะว่าอันนี้คุณใช้ -1 องศาแต่ใช้ความเร็วลมที่ทำได้ค่า h เท่ากับ 7.5 เท่านั้นก็ได้ที่2ชั่วโมงครึ่ง ค่ะ เสร็จว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มความเร็วลมอีกนิดนึงนะคะ ก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะคะฉะนั้นก็สามารถทำให้ลูกพีชที่มีอุณหภูมิ 30 องศาตอนเริ่มต้นเนี่ย มีอุณหภูมิใจกลางถึง 4 องศาเนี่ยใช้เวลาแค่ 35 นาทีเองนะคะถ้าคุณคำนวณเป็นเนี่ยคุณก็สามารถทำให้ระบบ automation ของคุณเนี่ยมันฉลาดขึ้นนะคะมันสามารถนำเสนอได้ว่าถ้าจะทำให้มันผลิตเร็วขึ้นเนี่ยนะมันต้องทำยังไงนะคะถ้าคุณไม่มีความสามารถด้านนี้ก็เหมือนกับไม่มีอาวุธในการที่จะทำงานนะคะฉะนั้น อาวุธในการทำงานแบบนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ตอบโจทย์ digital world นะคะเพราะว่า digital world ในการที่จะทำให้มัน อุปกรณ์เรา smart ขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเลขต้องเกิดจากการคำนวณนะคะเพราะมันสื่อสารในระบบ 0101 คำนวณนะคะฉะนั้นความรู้เหล่านี้มันมีความจำเป็นนะคะถ้าเรา มีโอกาสเราก็ศึกษาไว้นะคะ ซึ่งครูก็จะสอนวิชาเหล่านี้นะคะในวิชา Food Process Operation นะคะซึ่งก็จะเปิดเป็นวิชาเลือกนะคะถ้าใครสนใจก็เลือกเรียนได้ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอาหารแช่เย็นและอาหารแช่เยือกแข็งนะคะ ก็หวังว่านิสิตจะใช้องค์ความรู้พื้นฐานนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานโรงงานอาหารแช่เย็นและแช่เยือกแข็งได้ต่อไปนะคะ ก็แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ความรู้เนี่ยมันมีอยู่มากมายนะคะ เราสามารถที่จะต้องเรียนรู้ไปตลอดนะคะ เพิ่มเติมไปตลอดทั้งชีวิตนะคะ อ่านยิ่งมากเราก็จะได้ยิ่งได้องค์ความรู้มากนะคะ ทั้งทุกเทคโนโลยีของกระบวนการผลิตอาหารนั้นนะคะ มันมีรายละเอียดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยครูก็ปูพื้นฐานคิดว่าก็ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ที่สามารถที่ให้เรามีพื้นฐานพอสมควรนะคะ ที่เราจะไปทำงานนะคะ หรือว่าจะไปอ่านความรู้ที่มัน advance มากขึ้นได้เข้าใจนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจทางด้านโรงงานอุตสาหกรรมแช่เย็นและแช่เยือกแข็งก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แต่ความรู้ที่ครูให้ในคลาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรู้หลักๆนะคะ ที่คุณมีความจำเป็นจะต้องรู้นะคะ เพื่อที่จะไปช่วยโรงงานอุตสาหกรรมอาหารของไทยทั้งในด้านแช่เย็นแช่เยือกแข็งได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็องค์ความรู้อีกอันนึงเรื่อง Vacuum Impregnation ที่ครูสอนนะคะ ก็จะใช้ผสมผสานการทำให้อาหารมีคุณภาพดีขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันในชั่วโมงแลบนะคะ เป็นการผสมผสานองค์ความรู้การใช้ Vacuum Impregnation นะคะ แล้วก็ Freezing ร่วมกันในการถนอมอาหารนะคะ แล้วก็เจอกันใน แลบปฏิบัติการค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ